ไปแตกยอดไปไปแตกหน่อเอาว่า ประชาธิปไตยฝั่งไหนกันแน่ที่ที่เป็นของจริงนะ
ครับประชาธิปไตยฝั่งไหนที่ทานได้ที่กินได้แล้วกันนะฮะสัมผัสได้มีประโยชน์ในชีวิตของท่าน ท่านที่มาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่ป้าน้าอาเนี่ยนะอย่าคิดว่าท่านมาอบรมแล้วท่านจะไม่ได้อะไรนะครับจริงๆแล้วมันอยู่ใกล้ตัวท่านไม่ว่าท่านจะเป็นอาชีพไหนก็แล้วแต่นะฮะ ก็เดี๋ยวสักสักครู่นะครับเดี๋ยวให้อาจารย์สุชาจุลเพชรซึ่งเป็นเอ่อ ถ้าถ้าผู้ภาษาชาวบ้านก็เป็นมือมือเก่าทางการเมืองท่านเคยเป็นอดีตสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์เมื่อหลายสิบปีก่อนท่านรู้ตื้นลึกหนาบางในการเมืองทุกยุคทุกสมัยนะฮะ ท่านนะแล้วอาจารย์เนี่ยจะพูดถึงแก่นยิ่งกว่าท่านอดิศรอีกนะครับ